สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องดาวรุ่ง Family นะคะ วันนี้ พ่อพลพาสองแม่ลูกมาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำมูลนะคะ ดูนะคะโอ้โหสนุกกันใหญ่เลย ลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยนะคะสองแม่ลูก คุณแม่ช้างท้องของเราถูกใจมากได้มาเล่นน้ำ ได้มาเล่นน้ำนะดูค่ะ เล่นกันไปคุยกันไปนะคะสองแม่ลูก
เออ
โอ้อยากขึ้นแล้วคุณแม่บอกว่าอยากขึ้นแล้ว เอาอยากขึ้นแล้วเหรอ เอออยากขึ้นแล้วเหรออยากกลับบ้านแล้วเหรอ เออกินน้ำอิ่มยัง คุณแม่ คุณแม่กินน้ำอิ่มยัง อู้อู้อู้ดูน้องวา อู้ดูน้องวาเลนไทน์ อู้อู้ ไปอย่างเร็ว อู้
จักรยานราวอ่ะ จักรยานราว
ไหน ไม่รู้
อันนี้รู้แต่รู้แค่จะกินตัวคนเนาะ
เอาเอา เอาเจอโจทย์แล้วเด็กน้อย เจอโจทย์แล้วทีนี้ โอ้ยจักรยานใครมาอยู่ตรงต้นสะเดา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดาวรุ่งเดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อพลไปเอาออกก่อน อย่าฝ่าถูโอ้ยรีบมากเลยอ่ะแม่ดาวรุ่งอ่ะ รีบอยากไปถูต้นสะเดามากเลยอ่ะ เดี๋ยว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  มามาอย่าเพิ่งถูลูกจักรยาน โอ้ยไม่ได้สนใจนะ ไม่ได้สนใจว่าจักรยานใคร เอาเจอโจทย์แล้วเด็กน้อย
โอ้ลองพุ่นมุด เฮ้ยวารีมาเตราลุวารู เดี๋ยวยังไปจังมาตัว เดี๋ยวมันคงจะโจก็ได้โจแต่ที น้ำบูมือ
เอาถูถูถูลูกถูถูถู ถูถู
ผมจะ ได้ในผมรู้แหละ
โอ้โหดูพ่อพลนะ
ประมาณตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าจักรยานใครนะพ่อพลเขาก็ปั่นแบบ เดี๋ยวน้องวาบอกว่าเดี๋ยว
ผมอยากได้นะอยากได้นานแล้วครับ
เดี๋ยวหนูจะปั่นจักรยานกับพ่อแล้วนะ
ไม่ผมอยากได้นานเลยครับจักรยานครับ ผมว่าจะเอาไปซื้อๆเอาไปแข่งกับน้องวาง
น้องวาบอกว่าพ่อปั่นไปเลยออกกำลังกาย แต่หนูจะถูก่อนหนูคันน่ะเออ เต็มที่เลยนะ ต้นสะเดาต้นนี้
ผมถ้าได้แบบนี้อย่างถ้าได้แบบนี้หนึ่งคันอยู่ผมจะดีใจมากมายเลย
โอ้ยถูกใจคุณแม่มากเลยเนาะอือ อือคือสิขั้นแห้งเนาะคุณแม่ ถูไม่บรรยะบรรยังเลย ไม่ได้ว่าจะสงสารลูกในท้องเลยเนาะ อือ
บ้านเขาอาบน้ำงามงามร่างแถวบ้านนี่อาบน้ำจะได้ไม่ได้ รอรอไป
อาบอาบน้ำเสร็จก็มาปะแป้งเหมือนกับไม่ได้อาบน้ำเลยอะ ไปละเจอโจทย์แล้วทีนี้
เจอแล้ว
เจอโจทย์แล้วนะคะ ไปสาย
นายมา
จะไปอาบน้ำอีกแล้วนั่นน่ะ
แม่ว่าไหม
ไปไหน ดูดูสงสัยจะไปอาบน้ำอีกนั่นน่ะ
แม่ ตัดใจเอาเลย
ไปสำรวจ ไปเลาะ ไปแล้วนะคะไม่ได้สนใจแม่เลยนะ แม่ก็อยู่นี่นะไม่ได้สนใจแม่นะ
เดี๋ยวจมน้ำมันชื่นอีกจุ่ม
มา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  ไปไหนไปไหน ดูค่ะไม่ได้สนใจเลยนะไปแล้วจะไปอาบน้ำดูค่ะ ในขณะที่แม่ดาวรุ่งก็ยังถูอยู่นะตอนนี้ ไปสำรวจอะไร เอาแม่ดาวรุ่งบอกว่าลูกฉันหายไปไหน เอา ลูกหายไปใส่นอคุณแม่บอกว่ามาลูกมาดูค่ะ กวักเรียกลูกนะ หนูกวักเรียกลูกชาย มาเร็วลูกมาเร็ว มาเร็วลูกมาเร็วแม่คันอยู่มาเร็ว ดูค่ะกวักเรียกลูก มาลูกมามาหาแม่มาเร็ว มาหาแม่เด้อ ไปสำรวจนะไม่ได้ไปอาบน้ำนะไปสำรวจ ไปสำรวจดู มาแล้วลูกชายมาแล้วคุณแม่คุณแม่ก็คันอยู่ คันมากเลยเนาะคุณแม่เนาะเอ้ย เอาถูถูถู เอ้ยเออ อู้ทำไมถูแรงแท้คุณแม่นี่เออ มันคันขนาดนั้นเลยบ่ โอ้ดูดูเด็กน้อยจะไปขึ้นรถกลับบ้านหรือเปล่านั่น หนูอยากขึ้นรถกลับบ้านเหรอ โอ้ยพ่อพลแม่ดาวรุ่งได้ยินเสียงม้าร้อง
น่ะ
ได้ยินเสียงม้าร้องเร็วมาขึ้น
ได้กินเป็นเจ้าหรือ
ยัง กลางหูเลยได้นี่แม่มาขึ้นแม่แล้วลุงเลย ได้ยินเสียงหมาร้องอ่ะ
โอ้ย
ขึ้นขึ้นบอกว่าให้ขึ้นแม่ดาวรุ่งเดี๋ยวจะพาวิ่งลงน้ำอีกแล้ว ได้ยินเสียงม้าดูหูกลางแล้วนี่ ดูน้องวา ดูน้องวาทำ อือ
อืม
อือ อืออือ
อืม
เออ
โอ้ยดุน มาลงน้ำอีกบ่
ก็เขาถูเขาคันเนาะ ได้ยินเสียงม้าร้องแบบหูกลางเลยอ่ะคุณแม่ เอา เอา ไปแล้วบัดนี้
เฮาหยัง
ไปแล้ว
เฮาหยัง
เอา
เฮาหยัง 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 อือเฮาหยัง หมดการทำ
ไปแล้วค่ะเจอโจทย์
เอาไป เฮ้ย
มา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 ไม่ต้องไปลูกโอ้โหเต็มที่เลยเนี่ย
ตรงพื้นที่เลย โอ้ ไป
เออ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  ถอยถอยถอย ขึ้นขึ้นขึ้นพอพ้นขึ้น